อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ อ๋อวันนี้มาดูปราสาทตาเมือนกันหน่อยครับ ไม่รู้ติดอะไรข้างหน้าครับน่าจะมีด่านตำทหารตรวจบัตรประชาชนหรือเปล่า กำลังเดินทางมาดูครับ พักผ่อนสมองบ้าง ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในรถครับน่าจะเป็นด่านที่เขาตรวจ ดูบัตรประชาชน ว่าเป็นคนไทยหรือคนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
เขาก็เวง
โอ้ติดยาวเลยครับ โอ้โหมีแต่ปลาเลย มีแต่ปลา โอ้แถวนี้ธรรมชาติดีมากเลย
ทะเบียนมันก็
โอ้คนมาเยอะครับ น่าจะเป็น ป้อมทหาร ตรวจดูความเรียบร้อยครับ ต้องค่อยๆขยับ ขยับไปทีละนิดครับ โอ้มีแต่รถป้ายทะเบียนไกลๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้ถ่ายให้เห็นทะเบียนนะ ทะเบียนกรุงเทพนู่นแหละ อ๋อเราคนไทยครับช่วยกันมาดูของไทยครับ โอ้โห โอ้ยาวเป็นกิโลแล้วมั้งนั่นนะโอ้โหยาวมากเลย โอ้รถติดเท่าไปกรุงเทพเลยดิ <laughs> รถติดในป่าครับ <laughs> นะนั่น ข้างหลังก็ยาวเหยียดเลย โอ้โหประวัติศาสตร์ครับ คนไทย มาเที่ยวปราสาทตาเมือนครับโอ้โหเยอะแยะเลย จากกระแสที่เขมรบุกรุกครับ ข้างหน้าก็โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนัดของชาวบ้านหรือเปล่า โอ้ยนนท์ โอ้รถติดยาวจริงๆครับนี่ทหารก็มาคอยอำนวยความสะดวกครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนัด ชาวบ้านแหละดูไปนี่ อาหารการกิน ปราสาทตาเมือนในวิ่งมาจากบ้านผมก็ประมาณสักหกสิบกิโลครับ ก็ไม่ไกลนะแต่ไม่เคยมาสักที เพิ่งนี้แหละครั้งแรกครับ มีเหตุการณ์ เขมรขึ้นมา จนเป็นข่าวดังครับ ก็ไม่เคยมาสักทีเลยเพิ่งนี่แหละครับ แต่รู้สึกว่าคนไทยมาเยอะมากเลยโอ้โห สุดยอดเลยครับ ไม่ใช่สองชั่วโมงนี่ผมไปถึงนู่น รถติดยังไม่ได้ขยับเลย โอ้ คนไทยมาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วมั้งนี่ มีคน ดังคนไรมาหรือเปล่าทำไมมันรถเยอะจังวันนี้ โอ้รถเยอะมาก ป้ายทะเบียนเนี่ยโอ้กรุงเทพมหานคร เยอะมากเลย ต้องเดินครับ เข้าไปไม่ได้ รถเยอะครับ ทหารบอกว่าข้างในน่าจะไม่มีที่จอดครับ โอ้จอดรถยาวเฟ้ยเลย จอดสองข้างทางเลยนะ โอ้โหคนมาเยอะมาก ไม่รู้จะเดินไปอีกกี่ร้อยเมตรครับโอ้โห ทหารว่าประมาณสักเจ็ดแปดร้อยเมตร คนมาเยอะมาก โอ้มีทหารคอยอำนวยความสะดวก หลายนายเลย โอ้โห โอ้ ยังไม่ถึงตัวปราสาทเลย โอ้ชาวบ้านก็มาเยอะแยะเลย ครับ โอ้ รุ่นคุณปู่นี่ทำงานนี่ทำป้อม เออหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ จ้าบครับคันนี้ โอ้ หลุมหลบภัยครับ ดินสวยมากเลยนี่ โอ้ คนเยอะมาก โกเบโก ทำป้อมครับ อ่ะติดตามดูคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ